Sorry ass DJ.
สวัสดีค่ะ น้องสาวเคียนซาค่ะ วันนี้น้องสาวเคียนซาพามาดูนะคะ ต้นยางที่ไม่ใช้พาราไวท์อยู่สภาพแบบไหนนะคะ นี่เขาใช้ดินแดงนะคะ สภาพหน้ายางเห็นไหม มันจะเน่าด้วย มันจะเน่าแล้วก็
Sorry ass DJ.
หน้ายางที่ไม่ใช้พาราไวท์ใช้แต่ดินแดงนะคะ แล้วก็จะพาไปดูที่หน้ายางใช้พาราไวท์นะคะ
Sorry ass DJ.
นี่ค่ะหน้ายางที่ใช้พาราไวท์นะคะ น่าจะไม่พังนะคะ แล้วก็กรีดซ้ำได้ด้วยนะคะ ค่ะ นี่ก็ใช้พาราไวท์ แล้วก็ดูนี้ด้วยค่ะ นี่ด้วย เห็นไหม ใช้ตั้งแต่เริ่มแรก เห็นความแตกต่างเลยค่ะ ค่ะหน้ายางใช้พาราไวท์เช่นกันค่ะ สวนของหนุ่มทองแดงค่ะ เห็นไหม ใช้ตั้งแต่เริ่มแรก อย่าบอกว่าดีมากเลยค่ะ
Sorry ass DJ.
หน้ายางสวย น้ำยางออกดีเปลือกเสริมไวนะคะ ของเทสั่งมาได้เลยค่ะ หนุ่มทองแดงค่ะ
Sorry ass DJ. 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 Sorry ass.